สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า CODE SOG นะครับหรือว่า CODE SOG นะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Battle Royale หรือว่าเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายในธีมโจรสลัดนะครับจุดเด่นหลักๆของเกมนี้ก็จะเป็นระบบการคราฟของในส่วนของระบบการใช้เรือในการสู้รบกันนะครับเราสามารถบังคับเรือได้ด้วยนะครับแตกต่างจาก Battle Royale อื่นๆนะครับ
推动摇杆。
อันนี้มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศของตัวเกมนะครับบอกเลยว่ากราฟิกใน One Punch 6T ค่อนข้างสวยแล้วก็อลังการแน่นอนนะครับใครที่ชื่นชอบ Battle Royale หรือว่าเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายเนี่ยครับหรือว่า Survival นะครับเพราะว่าหมวดหลักของ Survival จะมีในส่วนของ Battle Royale อยู่ด้วยนะครับผมและมีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ใช่เกม Survival เหรอ ก็มันเป็น Survival อีกประเภทหนึ่งครับก็คือ Battle Royale เนาะต้องเอาชีวิตรอดในเป็นคนสุดท้ายให้ได้นะครับนี่ครับฟันฟันฟัน สลายไปนะครับค่อยๆกดเนาะ กดด้านขวาบนครับนี่อันนี้ระบบการเก็บของอะไรแบบนี้เหมือน Battle Royale ทั่วไปนะครับที่เราสามารถเก็บได้เนาะ โอเค เปลี่ยนคาถาใช่ไหมอ๋อคอไฟ เปิด โอเค ทีนี้นะครับ มันเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างเฮ้ย ยิงยิงยิงใส่เลยนะครับยิงใส่เลยมันเป็นเหมือนคาถาเวทมากกว่าเนาะ ยิงใส่เลยไกลๆเนี่ยโดนไหม ตูม เรียบร้อยครับผมแหลกสลายไปในพริบตานะครับไปในพริบตา <laughs> คือเขาแนะนำให้เราแบบกดยิงไงให้หันจอซ้ายขวาอะไรแบบนี้นะครับนะ อันนี้จะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆที่เราจะใช้ในการคราฟได้นะครับอันนี้เปิดกล่องทั่วไปนะครับมีพวกไม้พวกวัสดุต่างๆนะครับพวกชุด คือเกมนี้ข้อดีอย่างที่บอกไปนะครับมีเรือที่เราสามารถลงไปขับนะครับ แล้วก็โลดเล่นกันได้คือเกมนี้จุดเด่นมันอยู่ที่ เราบังคับเรือเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นธีมโจรสลัดใช่ไหมครับเรามีการสู้รบกันในน้ำด้วยนะ อันนี้จะเป็นระบบการคราฟนะครับตั้งแต่สีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับระดับความแรงของอาวุธระดับความแรงของเรือ เนาะ เรามาดูกันช้าๆนะครับอันนี้จะเป็นเรือนะครับเรือสีเขียวเรือสีฟ้าเรือสีม่วงนะครับ มันจะมีทรัพยากรอยู่ด้านซ้ายมือครับพวกไม้พวกเหล็กพวกอะไรแบบนี้ใครที่เล่น Survival มาอยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยระบบพวกนี้ดีนะครับนี่จะเป็นวัสดุในการใช้ในการคราฟนะครับทีนี้เรากดคราฟได้เลยนะครับได้เรือมานี่เล่นคาถาเหมือนนารูโตะเลยป่ะ <laughs> โอเค นี่ครับด้านบนเราก็ได้พวกของมาแล้วนะครับพวกชุดพวกอะไรแบบนี้ ใส่เลย โอเค
点击这里，
ใส่เลย
战舰就是要搭配。
现在一共有4种新捕获。
อันนี้ตอนที่เราอยู่ในเรือนะครับ เราจะได้บังคับเรือนะครับ แล้วก็ยิงปืนใหญ่ใส่กันอะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ณตอนนี้มันเป็นแค่เวอร์ชันทดสอบ ต้องใช้โค้ดเข้ามาทดสอบนะครับ
现场武器图
นะ ก็เลยเอาบรรยากาศณตอนนี้มาให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำอีกทีนึงคงต้องทำคลิปตอนที่มันเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับนะ
现场武器图，
โอเค นี่จะเป็นชุดเราแล้วนะครับ
点击选择
แล้วมาดูเมนู craft นะครับเราสามารถ
点击选择
craft อะไรได้ต่ออีกนะครับ นี่อาวุธนะครับ
点击按
จัดไป craft ครับ
东西，
ฟืบ
请注意收。如果想要
อันนี้จะเป็นแผนที่นะครับคือแผนที่เกมนี้มันเป็นเกาะนะครับ
只
เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้เรือนะครับเดี๋ยวเรามาตรงนี้
小展示的灯，请尽
ที่ผมบอกว่ามีจุดเด่นตรงที่เรือครับ
做准备，
เพราะว่า
位置出海。
ตัวเกมอ่ะมันเป็นเกาะนะครับ แล้วดูดิ ดูกราฟิกดิ สวยนะ แบบสวยมากนะครับนะ หวังว่าตอนตัดคลิปวิดีโออ่ะมันกราฟิกมันจะไม่ drop อะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวลองไปเก็บพวกทรัพยากรข้างบนก่อน นะเก็บก่อน นี่พวกไม้ต่างๆ ไอตอนนี้มันหาง่ายดีแหละ แต่ตอนลงไปใน map ตอนที่ไปเล่นกับผู้เล่นอื่นจริงๆอะครับ มันก็มีแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีคนมาค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อยๆแย่งกันเนาะ
点击按钮，
นี่ครับ ทีนี้เห็นคำสั่งขึ้นมาไหมครับ
调节
คำสั่งพวงมาลัยเรือนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรือเขาเรียกพวงมาลัยหรือเปล่า <laughs> นี่ เมื่อกี้เราคราฟเรือมาแล้วไง ทีนี้เราจะเรียกใช้ในส่วนของเรือบ้างนะครับ
欢迎来到海上阁下，
นี่ ดูแม่น้ำนี่ครับ
点击这里可以
แต่เสียอย่างหนึ่งก็คือแบบ
点击一下
มันไม่ได้เห็นบรรยากาศในเรือแบบจริงจังอะครับ
现场前进
พอเข้าใจไหม
前往光圈位置，
แบบที่เราเห็นแบบเกม Survival แบบทั่วไปครับ ที่เราอยู่ในเรือแล้ว มีเพื่อนคอยยิงปืนใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อันนี้เราขับเรือนะ ตัวเกมเป็น Battle Royale นะครับ อยู่ในช่วงฝึกสอนนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังฝึกสอนเราอยู่นะครับ craft อื่นๆได้อีกนะ เนี่ยครับ craft ของเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ก็คือ craft เลื่อนขั้นนั่นแหละ ถ้าเรามีทรัพยากรที่เพียงพอนะครับ หมุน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  กลับไปก่อน <laughs> เหมือน craft ได้ห่วยเหมือนบังคับได้ห่วยแตกมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวงอีกรอบนึงนะครับ อันนี้แค่ลองหมุนซ้ายขวานะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับ แล้วคิดว่าตัวเกมไม่น่าจะเปิดไทยอีกแล้วท่านผู้ชม เกมดีๆอยู่นอกหมดเลยนะ ไม่ต้องหวังว่าตัวเกมจะเปิดไทยนะครับส่วนน้อยมากๆเลย
点击这里可以向
ยกเว้นมีแบบ
现场检修
คนซื้อลิขสิทธิ์มาเปิดนะครับ ร้อยค่ายเปิดส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเปิดนะ
想要
ทีนี้มันมาดูระบบการยิงบ้างนะครับเนี่ยเวลาเราเจอศัตรูนะครับ เราจะสามารถใช้ปืนใหญ่ได้นะครับ ตูม
左手方向出现了新的敌人，
เห็นปะ แหม เอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่นะครับทำเสียงเอง
调转
<laughs> เอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่นะ
进入我们的射击范围。
เนี่ยมีปืนใหญ่ เดี๋ยวอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไง เลือกปืนกัน นี่ครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง เล็งได้ละ เราต้องหันเป้านะ คือบางทีบางอันอะถ้าเห็นเป้าตรงกลางตรงนี้ครับ เราต้องแบบใช้ปุ่มด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับในการหันนะครับ มันจะมีเป้า มันมีหลายปืนไง ตูม
来与对剑。
นี่ครับ อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์ของตัวเกม <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้ว คือพอยิงได้แล้วก็กลายเป็นแพนะครับ ถล่มเข้าไป มี cooldown ด้วยนะจ๊ะ หมดแล้วเหรอ อ่ะ รอ cooldown นะครับ ยิงไกลๆไกลปูนนุ่น มันจะโดนเหรอวะ นี่ครับโดน แต่ว่า damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ลองดูอันนี้ตูม <laughs> Victory เลยนะครับ ก็คือเป็นการผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสร้างตัวละครนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เป็นช่วงฝึกสอนนะครับ ตัวละครก็จะมีทั้งเพศชายเพศหญิงนะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาก็จัดสรรปันส่วนในการสร้างตัวละครให้เราแบบ preset มาค่อนข้างแบบโอเคแล้วนะ ไม่ได้เยอะจนเกินไป เพราะว่าเกมนี้ ระบบการเล่นจริงๆ มันอยู่ที่ Battle Royale ใช่ไหมครับ ส่วนชื่อ จะตั้งก็ได้นะ หรือใช้ภาษาจีนก็ได้นะครับ Jameindy แล้วกันนะครับ โอเค มันมีอะไรเครื่องหมายอะไรเอ่ย แล้วมีคิวด้วย <laughs> อันนี้จะเป็นชุดในอนาคตนะครับธีมพวกนักรบนะฮะนี่ซีซั่น1นะครับ จริงๆไม่ควรเรียกซีซั่น1นะครับ เพราะว่าตัวเกมมันยังไม่เปิดนะมันจะเป็นแค่เวอร์ชันทดสอบนะ เฮ้ยแวมไพร์เดคูล่าโอ้ตู้มมากเลยนะผู้ชม ตู้มมากเลย ถามว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นกับเพื่อนได้แน่นอนนะครับ มีระบบพูดคุยเกี่ยวกับไมค์นะครับ มีระบบพูดคุยเกี่ยวกับไมค์ด้วยเนาะ แล้วก็ ตัว ระบบการ craft ระบบการเพิ่มเพื่อนในเกมมีนะครับ มีทั้งหมดเลยเนาะ เดี๋ยวทีนี้ผมให้ดูช่วงที่เราเริ่มเกมนิดนึงนะ ผมค่อนข้างชอบนะครับ คงไม่ test อะไรให้ดูแล้วนะ คือตอนที่เราแบบ ปกติเกมทั่วไปจะโดดลงจากเครื่องบิน ขี่มังกรหรืออะไรแบบนี้ อันนี้ ยิงลูกระเบิดนะครับ เดี๋ยวรอมันตัด cutscene ไปนะครับ อันนี้จะเป็นคนที่อยู่ใน map เนาะ ดูชุดเขาสิครับ โอเคครับผม ทีนี้เรามาดูระบบกันนะครับ คือตัวเกมเนี้ยมันจะมีระบบการเลือกจุดคล้ายๆ การเลือกจุดลงครับ เนี่ย สมมติว่าเราเลือกตรงเนี้ย คือเกมอื่นมันกระโดดลงจากเครื่องบิน โดดลงจากเรือนะครับ แต่อันเนี้ย <laughs> มันก็จากเรือก็จริงนะ แต่ว่าออกจากตัว ปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับ แค่นั้นแหละ มันเท่ดีนะ นี่ครับ เรามาในเกมแล้วนะครับนะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนที่เราจะเข้าสู่ตัวแมปนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นเพื่อนๆเรานะ คือมันสามารถเล่นปาร์ตี้กับผู้เล่นอื่นได้นะครับ ดูตอนนะ นี่ครับ มันยิงขึ้นจากเรือนะ <laughs> แล้วก็ขึ้นลอยมาบนฟ้านะครับ ทีนี้เราก็ไปเลือกจุดลง คือตัวเกมมันเป็นเกาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง craft เรือนะ แล้วก็ ข้ามไปเกาะต่างๆ หรือว่าสู้กันกลางทะเลอะไรแบบนี้ได้นะครับนะ นี่ครับตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ อย่างแรกที่ควรทำเลยนะครับ หาทรัพยากรในการค้าพวกอาวุธ พวกเรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีระบบการคราฟอยู่ด้านขวาบนเห็นไหมครับ นี่คือเราเดี๋ยวเราคราฟเรือได้นะครับ นี่ครับชุดคราฟอะไรแบบนี้ คือบางอย่างอ่ะเราต้องมีต้นแบบมีบูปรินท์มีอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเราค่อยๆเก็บพวกของแบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวมันจะบอกว่าเราสามารถคราฟอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเรามีดาบอ่ะเราสามารถเอาดาบมาเลื่อนขั้นได้หาทรัพยากรตามนี้นะครับ หาปืนหาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วแต่นะ อันนี้แค่เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ